สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้ทุกคนมื้อนี้ก็พ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เขาเศร้าเขาง่าย เศร้านี่ก็ อาหารเกิด <laughs> อาหารเกิด ลาบลาบเออลาบก้อย ยายนุชว่า บ่ถึกเลข ซื้อลาบไม่กินก็น่าว่าซั่นแล้วว่า <laughs> เราซื้อเนื้อมามามา ปักมาลาบมาก้อย ได้จานหนึ่ง พี่น้อง เลขบ่ถือกินก็ได้ตัวเพิ่นว่า <laughs> สิถือได้บ่ซื้อเนาะ <laughs> ผักกับกะโอ้มาเป็นสวนพี่น้อง หลายอันหลายอย่าง อ่ะบ่เว้าหลายอย่างห่างมามาพี่น้องมา กับข้าวฮ้อนๆ พุ่นน่ะแมงวันมัน ถือกินเนื้อ หน้านี่มันก็ โอ้แมงวันก็หลายคือว่า งานปักเปี้ยง เอามาปิ้ง มาปิ้งมาย่าง มันจวกผมมันล้ำหน่อยนึง ฮ้อนแต่เช้ามื้อ แดดกำซำ ฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้ว
โอ้ยพ่อข่อยออกฮ้อนหนาข่อยหอบไม้แหนงไม้